สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เขาอยู่หลังห้านอยู่กับไผ่ละบัดเนี่ย
อยู่กับบิ๊กภูมารินทร์ครับมือนี้มายามเวที
บิ๊ก
แสงทองฟินแลนด์ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์
เมื่อนี้เมื่อคืนห้านพี่น้องได้ยินเสียงอยู่หรอกเนาะเพราะว่าไม่มันเก็บเสียงอยู่ น้องซีแกม เมื่อนี้เห็นกันแถลงกันบ่นี่
เห็นกันเทื่อแรก
เทื่อแรก
แมน
อันนี้อาจารย์อันนี้ลูกศิษย์ อันนี้ผอ.
อันนี้บอส
ช่วงนี้ก็เป็นไงบ้างอาจารย์งานเขียนเยอะไหม
งานเขียนเยอะครับพี่บิ๊กช่วงนี้อ่ะ ฟังแต่เสียงเนี่ยพอได้พักผ่อน
ว่ายนอน
เดินทางตลอด แล้วก็ งานเขียนก็เข้ามาเรื่อยๆอ่ะตอนนี้ก็คือ ของโตเกียวมิวสิกเนี่ย เหลืออีกเยอะเลยนะพี่น้องเหลืออีกหลายเพลงเลยเกือบ10 เพลงคนสั่งไว้ ให้พ่อแม่พี่น้องรอติดตาม ผลงานของโตเกียวมิวสิกเพราะเราจะพยายามปล่อยออกเรื่อยๆเราจะไม่ดองเพลงไว้นาน
ใช่ แล้วก็สีมาออกถึงเพลงพบรักที่แม่กลอง ก่อนที่เป็นเพลงพบรักที่แม่กลองนี่ให้อาจารย์เล่าสู่ฟังที่ไปที่มาเนี่ย คนคนนี้ก็ได้เพลงนี้
อ๋อ
มันเริ่มต้นจากไหน
จะว่าเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับที่ศักดิ์สิทธิ์ไหมก็คือ บิ๊กอะไปเที่ยวแม่กลอง ไปเที่ยวแม่กลองแล้วบัดนี้ก็เลยได้ไปเที่ยววัดจุฬามณี คือตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นคือเรายังไม่มีชื่อเสียง เรายังไม่มีชื่อเสียงยังไม่ได้เขียนเพลงฮอยกอดภูยอดรวยเลย ไปถึงเราก็เลยไปขอ ท้าวปู่เวสสุวรรณน่ะว่า ถ้าลูกมีชื่อเสียงลูกจะแต่งเพลงอ่ะมาถึงแผ่นดินของปู่อยู่ จังสินะที่ตอนขอไว้ปัจจุบันก็เลยไปจุดธูปเลขก็เลยได้เลข83ก็เลยไปถือเลขก็เลยแบบว่าเหมือน ศักดิ์สิทธิ์อ่ะเราเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้ววันนี้เราก็กลับมาบ้าน ก็มาเขียนเพลงเขียนอะไร เขียนหอยกอดภูยอดรวยก็ปังหอยใจบ้างไฟแสนก็ปังก็ปังก็ปังต่อเนื่องมาถึงจุดหนึ่ง เราได้กลับไปแม่กลองอีกทีแล้วจุดนั้นเป็นช่วงที่ น้องซีแกม เข้ามาอยู่ โตเกียวมิวสิกพอดีตอนนั้น
ใช่ จะบอกได้ว่ามือนั่นน่ะ มือที่ว่าสร้างแต่งเพลงน่ะ ไปรับนั่งมือแรก ที่ว่างานไปอยู่งานอยู่พ้นไอ้งานอยู่อันท่าพระ ไปโทรหาเจ้าพ่อไปลงคลิปผู้เป็นบอ ไปโทรหาเจ้าว่า อัน อยากแต่งเพลงหน้างานบอแล้วอาจารย์แล้วบามัน มีสองแบบเสี่ยวเพลงนี้หรือเสี่ยวแบบนี้ ตอนนั้นมันมีอย่างกันตอนนั้นมันมีอย่างที่เจ้าว่า
ตอนนั้นอีกเพลงหนึ่งน่ะสิแต่งเกี่ยวกับชีวิตของน้องนี่แหละเส้นทางชีวิตการเข้าวงการ บัดนี้ก็เลยบอกกับพี่บิ๊กพี่บิ๊กก็เลยว่า เขาแต่งหลายแล้ว เขาอยากแหวกแนว ทาแหวกแนวเนี่ยแซวจังไดก็เลยว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดจุดหนึ่งตอนนี้เรามาเที่ยวแม่กลอง
ใช่
ก็เลยเขียน แล้วก็ส่งให้พี่บิ๊กเบิง พี่บิ๊กก็เลยว่า เอาฉันมัก พี่บิ๊กก็เลยว่าแต่คนไม่ชอบด้วยนะ
ใช่
ตอนนั้นน่ะ
ใช่ คนบอกว่า เพลงไม่เหมาะกับน้อง
เพลงมันใหญ่เกินน้อง
ใช่ เราก็แอบคิดอยู่นะเราก็แอบคิดอยู่นะตอนนั้น
ใช่
แต่ว่าเราก็มั่นใจว่ามันน่าจะเหมาะกับน้องเพราะเราฟังเนื้อแล้ว แล้วมันเป็นผู้ชายหมายถึงผู้หญิง มันไม่ใช่มาผู้หญิงหมายถึงผู้ชายเพราะ บางคนยังเข้าใจว่าเป็นเพลงผู้หญิงเพราะมันเป็นขี้ผู้หญิงซื้อแต่ว่าเนื้อเพลงเป็นเนื้อเพลงผู้ชาย นั่นแหละพี่น้อง
แล้วพออัดแล้ว ตอนนั้นคือมันเป็นซิงเกิลแรกของน้องพี่น้อง ถือว่าเป็นการเสี่ยงว่า เพลงแรกเนี่ยมันจะปังไหม โตเกียวมิวสิกนี่เป็นค่ายเพลงที่เสี่ยงได้พี่น้อง เสี่ยงตั้งแต่ค่อยใจบางค่อยแสนแล้ว
ทุกอย่างใหม่หมด
เพราะมันเป็นเพลงแรกเราไม่รู้ว่าแนวนี้แต่งไปแล้วทำไปแล้วมันจะปังไหมแต่มันก็ปังเกินคาด พอมาพบรักแม่กลอง กะปังเกินคาดอีก เพราะว่าน้องทำได้เกินที่เรา
เถิง
คิด
เนาะ
ใช่
น้อยๆนี่คือจะถึงเห็นมามันลองได้ปะเพราะว่าแต่ว่าตอนแรกที่เอาไกด์ของอาจารย์บิ๊กน่ะไปให้นางฟังน่ะที่เป็นคีย์อาจารย์บิ๊กน่ะนางลองไปเลยใช่ไหม
เพราะมันเป็นเสียงผู้ชาย
พ่อหนูไม่รู้จักคีย์ ของอาจารย์บิ๊กหนูร้องไม่ได้หนูร้องไม่ได้เลยสั่นเด็กหน่อยโมโหจากว่ามันโมโหจากว่าฟังเก็ตเป็นทำนองไว้ซื้อมันต้องโมโหจากว่ามันจะลองน้ำเขาก็ลองมาได้จนให้อาจารย์นั้นบุญหลงปรับคีย์ผู้ยิ่งขึ้นก็ยังซ้อมได้ ครับพี่น้อง
ก็เลยออกมาเป็นเพลงพบรักแม่กลองพี่น้อง
คือตัวอาจารย์ไปเยือนแม่กลอง
ใช่กลับไปรอบสองกลับไปแก้บน
กลับไปนี่
ไม่ตอนนั้นคือกลับไป
ที่มาได้เพลงนี้ใช่ไหม
ใช่มาเพลงนี้เอาเพลงนี้มาเนี่ยคือ
ไปแก้บนแล้วได้เพลงนี้มา
ใช่ ว่า ถึงเวลาที่จะเขียนแล้วก็เลยมาตกอยู่ที่น้องซีแกรม
ถือว่าเป็นอาจารย์มือทองเป็นครูเขียนเพลงมือทองณเวลานี้นะครับผมได้มากด้วยความสามารถมากเลยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความสามารถก็ต้องมีความรู้ก็ต้องเพิ่มเติมตลอดเวลาแม่นบอ
ใช่ครับบางทีเขียนไปเพลง มันหลายเพลงหน่อยเนาะ มันตัน
คิดยังไงกับคำว่า คิดยังไงกับคอมเมนต์ที่แบบว่าในกระแสแบบว่าโอ๊ยเขียนเพลงมามีแต่ทำนองเก่าเก่าหมดทุกเพลง คิดยังไงกับคำนี้
อันนี้เราก็อธิบายไปหลายรอบว่า ทำนองหมอลำมันมีแค่ซ้ำนี่ ลำเดินขอนแก่นลำเดินกาฬสินธุ์ลำแพนลำเพิ่นสรุปทุกเพลงต้องมาจบอยู่ที่ลำเต้ย แล้วก็มีหลายคอมเมนต์ที่ท่านบอกว่าที่แฟนคลับคอมเมนต์มาว่า มันเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่น คำนี้แหละให้เราทำให้เรามีกำลังใจเอาถ้ามันเป็นเอกลักษณ์ของเราเราจะไม่ทิ้งเอกลักษณ์เรา นั่นสินะอาย
ได้คุยกันอยู่ช่วงนั้นก็เจอแบบว่า
ครับ
เพื่อนก็เจอแบบว่าคำบอกคนหลายเนาะก็ได้ให้กำลังใจกับพูดคุยแล้วว่า คือณเวลานั้นน่ะ
ครับ
ถ้าเกิดคนอยู่ข้างนอกกับคนเขียนมันจะคนละ feel
ครับ
คนเขียนนี่ สมองมีสมองเดียว
ครับ
แต่ว่าคนนี่สร้างเพลงก็คือเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเพราะเราค่อยเข้าใจเราอยู่ แต่อย่างที่แกบอกว่าหมอลำมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นที่จะ
ใช่มันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น
แต่ทำไมแม่กลองถึงแตกต่างจากที่อื่น
แม่กลองทำไมถึงแตกต่างจากที่อื่น
เออเอา
เพราะว่า โครงเรื่องของเพลงอ่ะเป็นเพลงภาคกลาง เราก็เลยคิดว่า เราจะทำยังไงให้มันหักมุม เอาคำอีสานกับคำลาวที่
ใช่
ยังไม่มีใครทำเอามาเป็นเพลงเนี่ยเอามาผสมกัน ท่อนที่ วอนปู่จุฬามณีน่ะเป็นทำนองลำวงนะ
ใช่
ลำวงของภาคกลางเอามาผสมกับ ลำยาวของอีสาน
เป็นแบบว่า เป็นที่แรกที่ทำเป็นเพลงเป็นมองแรกที่แบบสไตล์นี้ออกมา
ครับ
ลำไทยผสมมันเป็นลำอะไรตรงเอาบัตรดีนั่น
ลำยาว
ลำยาวบอก
ครับแต่ว่าเอาไทยมาผสมก่อน ค่อยจะเข้าไปหาอีสาน คือเหมือนแบบ เราพูดไทยไม่ชัดเราไปหยอกสาวคนไทยอ่ะ
บางคนก็เอ้าแม่ก็มาเหรอ บางคนบอกว่า ไม่คิดจะเอาคนอื่นแต่งบ้างเหรอ ตอนนี้นะเวลานี้ ถามว่าคนอื่นเสนอมาเขาเก่าคือเก่า
เอาครับ
แต่ เราก็ยังคงความเชื่อมั่นอาจารย์วิบูลย์อยู่เหมือนเดิม
คือมันเรียนงานน้ำกันแล้วมันสบายใจพี่น้องมันสบายใจคือเราอยู่เป็นพี่เป็นน้องเราไม่ได้แบบกดดัน
สบายใจเนาะ
กันจังสินะ
ใช่ คือบริวาทำงานแบบธุรกิจมากขนาดนั้น
อยู่
เป็นพี่เป็นน้องเขายังมา
ใช่เป็นพี่เป็นน้อง
แล้วก็มียังกับปรึกษากันได้
คือเวลาที่บิ๊กมีปัญหาอะไรพี่ก็จะทักหาพี่บิ๊กทักหาพี่บิ๊กว่าอ้ายเจอดราม่าแบบนี้ยังเสียพี่บิ๊กก็จะแนะนำว่าไม่เป็นอะไรคือคนนี้จะคอยให้กำลังใจตลอด
เพราะว่าสิ่งที่เขาเจอมาน่ะเราเจอหมดแล้วไงไอ้ดราม่าไอ้โลกโซเชียลน่ะต้องเข้าใจว่าเราน่ะ
ครับ
เพิ่งเข้ามาอยู่ในจุดนี้
ใช่ เราเดิน
แล้วมันเร็วมากนะ
มาทีหลัง เดินมาทีหลัง
มาแรงมาเร็วมันเลยแบบว่าอาจจะรับไม่ได้บางอย่างคอมเมนต์คนมองเห็นนั่นสิหลงตัวเองนั่นสิจั่วข้อ
ใช่
เขียนเพลงดังสองสามเพลงก็หลงตัวเองอย่างสิ คนอ่านมันน้อยใจเด้
ครับ
แต่ว่าถ้าเราชินแล้วเราก็จะเป็นอย่างแต่ว่ามือใหม่ด้วยคือ เพิ่งเขียนเพลงสองสามเพลงแล้วมันดังแบบเอาบอยูแหม เพราะเรียกอะ เสพผลงาน ซะ ตีช่องมากอะอย่างที่บอกละเราก็แก้ไขเหมือนเดิม
ฟัง แก้ไขจะพยายามปรับเปลี่ยนให้มันไม่ซ้ำกัน แต่ว่า ก็คือจังว่าพี่น้องทำนองลำมันก็มีกระซ้ำนี่มันจะปรับเปลี่ยนได้แค่ได้มากซ้ำใดอย่างนี้นะ
ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับอาจารย์ที่โบเรียนที่ ปีนี้วงแสงทองฟินแลนด์ของเราก็มีชื่อเสียงขึ้นมามาก ก็ด้วยปากกาของอาจารย์ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับมือนี้ขอบคุณหลายๆ แล้ววันนี้รอดูติดตามมากขึ้นเวทีสีลองเพลงอย่าง สีลองเพลงห้อยกอดบังไฟพลแม่กอง
เออ
รถไฟ
จะบอกว่าเพลงที่บอกมานี่จื้อบ่ได้แล้ว <laughs> ว่าหลายเพลงหมด
บ่ เชื่อบ่ได้แล้ว
แต่ ฝากพ่อแม่พี่น้องไปเบิงไปฟังน้ำตาหยดบนรถไฟเพลงนี้ก็มี story
อีละบ่
เอาก็ก่อนที่จะไปแม่กลองไง
บ่งั้นเบรกหน้าเอาไว้เผื่อแม่แพรวเพลงนี้
เออเบรกไว้ก่อนครับ
หมายถึงว่าเพลงรถไฟนี่ เราอาจจะไปเจอคนไหนในรถไฟหรือเปล่าไปปิ้งผู้ใดในรถไฟหรือเปล่าเราแบบว่า อ๋อ
เออ
เพลงนี้
ใช่
ฉันโทรไปหาเธอตอนดึกๆเธอนอนอยู่ตู้อยู่
ใช่ ก็ฉันนอนอยู่บน
<laughs> เดี๋ยว เอาไปตอนหนา
เออ
เอาไปตอนหนา เพลงนี้มีที่มาที่ไป
เออ
ตลกอะไรกันตลก เพลงนี้น่ะเกือบจะไม่ได้แล้วนะ เกือบจะไม่ได้แล้วเพราะว่าเห็นคอมเมนต์หลายๆคนก่อนหน้านั้นเขาจะเอาแต่อันนี้มันไปยังไง โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้า
ขอบคุณครับ
อันนี้ไม่ได้เบ้าเพราะว่า
เอามายืน
เอามาเยี่ยมประดามาซื้อ
เนี่ย ใช่ ผู้ประสบผลสำเร็จ
เดี๋ยว ใช่ อันนี้ผู้เบื้องหลังอันนี้เบื้องหน้า ภูมิใจไหมภูมิใจเนาะ
ใจนะก็คือเราส่งเด็กที่ไม่เคยมีผลงานมาก่อน ขึ้นมายืนอยู่จุดนี้ได้เนี่ยมันภูมิใจนะพี่เร็วสำหรับน้องด้วย ทั้งน้องเพลงเลยเร็วหมด
ขนาดเจ้าพูดอย่างทำนี่ไข่นี่ตี้มึงที่ล่ะ ทุกอย่างเวลาจะส่งเพลงจะส่งอะไรจะพูดกับนางว่าเนี่ยเด็กคนนี้ประมาณนี้เด็กคนนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ได้บอ นั่งกันจะว่าอุ๊ยได้เลยนานาสิ จวดเลย เอาไว้เจอกันอีพี่หน้าพี่น้องอีพี่นี่เอาไว้สมิทกรเดี๋ยวมันสิเมิดหลายโพด ขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณครับ